สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการโจครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านนะครับ บ้านทาวน์โฮมชั้นเดียวนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ เป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านเทพประทานพรนะครับ อยู่โป่งสะเก็ดนะครับ บ้านหลังนี้เลยครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำจอดรถได้2คันนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในตัวบ้านครับ เข้าไปดูข้างในตัวบ้าน อันนี้เราปูกระเบื้องให้นะครับ มีหลังคานะครับ ต่อเติมหลังคาหน้าบ้านให้นะครับผม แล้วก็เราก็จะทำกันสาดตรงนี้ให้นะครับ กันสาดกันบังแดดนะครับผม ปกติมันจะไม่มีนะครับ นี่เลยครับ อันนี้เราก็ปิดทึบให้นะครับผม เพื่อเป็นการส่วนตัวนะครับ ของทางบ้านนะครับผม เราเดินเข้าตัวบ้านครับ เดินเข้าไปในตัวบ้าน นี่ครับ อันนี้ห้องโถงนะครับผม อันนี้ห้องโถง มันจะมืดๆหน่อยนะครับผม นี่ครับ อันนี้เราก็ติดแอร์ให้นะครับ ติดแอร์ห้องโถงให้นะครับผม เดินมาอีกนะครับ ขวามือนะครับ ก็จะเป็นทางเดินไปหลังบ้านนะครับ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับผม นี่ครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับ ห้องกว้างนะครับ ออกมาครับ ก็จะเป็นห้องที่2นะครับผม นี่ครับ ห้องที่2นะครับ นี่เลยห้องที่2ก็ห้องกว้างๆครับ ถัดมานะครับ ห้องครัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่ปิดนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนนะครับผม เป็นปิดไม่ให้กลิ่นมันเข้ามาในตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะครับ เป็นห้องครัวนะครับ นี่ครับ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีซิงค์ให้นะครับผม นี่ก็จะมีซิงค์ให้ นี่ครับ แล้วก็จะมีแสงสว่างนะครับ เข้ามาข้างในตัวบ้านนะครับ เข้ามาครัวนะครับผม นี่เลยก็จะสว่างนะครับ ห้องครัวนะครับ ห้องน้ำนี่ครับ ห้องน้ำเราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่นะครับผม ปูกระเบื้องให้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับ สุขภัณฑ์แล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ สายขีดนงขีดน้ำนะครับ อ่างนะครับผม เราก็เปลี่ยนให้นะครับผม นี่ครับ หมู่บ้านเทพประทานพรนะครับ ราคาล้านนิดๆนะครับ ล้านนิดๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0857547680 นะครับ ยินดีพาชมบ้านนะครับ ได้ตลอดเวลานะครับผม นี่เลย มุ้งลวดเหล็กดัดเราก็มีให้ครบนะครับผม นี่ครับ บ้านมือสองนะครับผม ถ้าใครมีลูกเล็กเหล็กแดงนะครับ เรียนอยู่โรงเรียนโป่งสะเก็ดนะครับ ตรงนี้ใกล้นะครับ ใกล้โรงเรียนโป่งสะเก็ด แล้วก็ใกล้ตลาดนะครับผม อยู่โป่งสะเก็ดนะครับ อยู่บ่อวินนะครับผม ใกล้ถนน 331 นะครับ ใกล้เซ็นทรัลนะครับ ใกล้เมกะโฮมอมตะซิตี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำถังน้ำให้นะครับ มีแอร์ให้นะครับผม ต่อให้นะครับ เป็นส่วนตัวนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะมีกันสาดนะครับ ให้อย่างดีนะครับ บังแดดบังฝนได้นะครับผม นี่เลย บ้านหลังนี้ครับ นี่เลยครับ นี่เลย บ้านหลังนี้ชื่อหมู่บ้านเทพประทานพรนะครับ อยู่ติดตลาดโป่งสะเก็ดนะครับผมใกล้ โรงเรียนโป่งสะเก็ดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ยินดีพาชมบ้านนะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0857547680 นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวนะครับ พาเพื่อนๆมาชมบ้านนะครับ ที่รีโนเวททำให้ใหม่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ